เออโอ้ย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  โอ้ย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 โอ้โหชุดเดียวเท่านั้น ก็ให้กูทำอะไรบ้างแซ่ โอ้โห สวัสดีครับวันนี้เราจะมาเล่นเกม Samurai Warriors Orochi ภาคที่สี่ Part ที่สามสิบสาม
連合軍陣 営は神谷たちを救い出し、喜びに沸いていた。
พันธมิตรได้เฉลิมฉลองการช่วยคังยะแต่ข่าวร้ายก็มาถึง
だが、縮小の雰囲気を一変させる急報が入る。
โลกิผู้บัญชาการกองทัพโอดิน
アースガルズの神
เทพแห่งโอ
オーディンの配下ロキが攻めてきたという。アテナ、
แอสการ์ด กำลังโจมตี อาธีนาแอเรสซูส
アレス、ゼウス、オーディン、そしてロキ。
โอดิน และตอนนี้ก็โลกิ
次々と現れる神に戸惑いながらも
กองทัพพันธมิตรยังคงโจมตีเพื่อป้องกัน
連合軍は出撃。
รอบๆตำแหน่งสำคัญที่โลกิเล็งเป้าไว้
ロキに狙われている要地の守りを固める。
แม้ว่า จะรู้สึกสับสนกับเหล่าทวยเทพที่ยืนหยัดต่อต้านพวกเขา
防衛軍には真田幸村の姿もあった。
ซาดะยูคิมุระอยู่ท่ามกลางกลุ่มคนผู้ปกป้องต้าจี
ダッキと手を組むロキを倒せば
ทำงานร่วมกับโอโลกิ
ペルセウスを救えるかもしれない。
ดังนั้นการเอาชนะพวกเขาก็จะช่วยให้ได้ข้อมูลเพิ่มขึ้น
幸村は静かに闘志を燃やし、戦に挑む。
เพื่อช่วยเหลือเพอร์ซิอุสด้วยจิตวิญญาณนักสู้อันสงบนิ่ง
ロキたちの勢いは凄まじいな。こちらが防衛体制を整える間もなく
โลกิและพันธมิตรของพวกเขามาเร็วมาก
包囲を狭められてしまった。
เราถูกล้อมไว้ก่อนที่จะใช้รูปแบบป้องกันเสียอีก
敵には英雄たちもついているようだ。
ศัตรู มีผู้กล้าอยู่เคียงข้างเช่นกัน
一体何の理由が。
เหตุใดพวกเขาจึงเลือกเข้าฝั่งนั้นกัน
ダッキが口走っていた
ข้ากังวลเรื่อง
オロチの名が気になります。
โอโรจิเหมือนกันตามที่ต้าจีพูด
神々は
เทพเจ้ากำลังวางแผนอะไรกัน
あの魔王をどうするつもりなのでしょう。
เกี่ยวกับราชาอสรพิษ
気になることは多いですが、
ยังคงมีคำถามมากมาย
今はこの地を守ることに集中しましょう。
แต่ตอนนี้เราต้องมุ่งมั่นในการปกป้องสถานที่แห่งนี้ก่อนถูกต้อง
はい。ペルセウス殿にも会えるといいな。
ข้าหวังว่าเราจะมีโอกาสได้พบกับท่านเพอร์ซิอุส จัดไป
完全に包囲されたか。
มามีตัวนี้สักอย่าง
だが、この地を奪われるわけにはいかない。
อย่าอย่า
はい、
เออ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 
絶対に渡しません。
เออเออ
力を合わせて押し返しましょう。
เออเออ เออฮะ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 มาดิ
敵は大軍、総大将を撃つしか道はない。
มาดิ อืมไปไหนแล้ว
一体何者なのだ。
เออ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 
腕輪の力を引き出せば
เออ อย่าอย่า
幸村殿と銀
อ่าเอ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 า
彼ら二人を失うわけにはいかん。
ええ。
แต่
そして総大将である劉備殿も
เฮ้ย หมดแล้วออกมา
私たちにとって欠かせぬ存在です。
ออกมาออกมา
義と愛の力で
เปิดเด้
お三方を守り抜いてみせます。
เนี่ยพอเก็บเร็วไป ตัวนี้ก็ไม่ออกมาอีก
賊ども、行け。
ตามไม่ทันครับ
出てきた奴らを蹴散らしてみせろ。
หืม มาจะกี่ตัวก็มาเลย
わずで言うことを聞く。
เออ เออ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 
賊とは便利なもの。
ลากมอนลากมอนมาแล้วมาแล้ว
敵が多い上に賊に相手に
อืมอืมอืม หายไปซะ
愛の力を試されているようですね。
นี่ นี่ เออ
奴らはあの地を拠り所としている。
เออ หมดไหม
その望みを断ち切ってやれば丸かろう。
เกลี้ยง ไม่เห็นได้เรื่อง
すでに忍びを潜入させてある。あとは内より撹乱するのみ。
โอเค นินจาเหรอ คิดว่าจะ
内部に敵の手の者。
ทำได้เหรอ
いかん。直ちに排除するのだ。
สบายมากเดี๋ยวดูนะ ตูมเดียวหาย ไอ
お前も悪どい手を使う。
้ อืม เกลี้ยงเป็นไง
おかげで攻めやす
<laughs> เออ
兵の策も相当なもの。
เออตัวอื่นไม่ต้องออกโรงกันแล้วบ้าง
自軍の消耗なくして
หมด มาขายต่อไป
敵を削ったのだからな。おやおや、
เฮ้อ เฮ้อ
軍師たちがしのぎを削っておりますね。
แกมันกระจอกเกินไป
ですが、この陳光大の出番にはまだ早い様子。
ต้องเอาคนที่แข็งแกร่งกว่านี้มานะ ไม่งั้นเหรอสู้ฉันไม่ได้หรอก <laughs> นะ
呂布殿、時が満ちるまでしばし、
เดี๋ยว
しばしご辛抱を。
ริโบอ่ะ
呂、呂布殿。
ออกมาเด้
俺は誰の指図も受けん。
ฮึ
倒したいように倒し、叩き潰す。
บี้เลย ก็เปิดเร็วเดินดูเร็วเข้าไม่อยากสู้ก็มา
いい筋肉をお持ちなんですね。ずっと見ていたいくらいです。
เออว่าง
なんて激しい攻撃。
เออเออเออ
もっと力があれば押し返せるのに。
เออเออเออ
銀平殿、
อย่า
反撃の機は必ず訪れる。そう信じて
เออเออ
今は耐えましょう。
อืม
俺の道を塞ぐな。
เออเอามาดิ
門を開けろ。
อย่า
なんと、呂布殿のおかげで綿密な計画が台無しに。
หายไปซะอ่าริโบก็ริโบเหอะมาดิ
しかしこの陳光大、
นี่
転んでもただでは起きませんぞ。
นี่นี่ นี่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 
呂布殿が抜けてきた道、
เอออะไร
あそこから進軍できるかもしれない。
จะทำอะไร
この俺に策などいらん。
หืมหืมหืม
最強の
หืมหืม
打ちのめしてやる。
หืมหืมมีตัวทองแล้วนะเอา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 
乱闘を通し、またの戦、ここに示さん。
อ่าฮ่า
私だって負けません。
ฮึฮึ
この地を
ฮึฮึ
みんなを守らなきゃ。
ฟาดเรียบร้อย
年寿の記憶に留めん。
มันก็เข้านี้แหละ
骨はあるよ。
เออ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 อย่านักฆ่าเหรอ
少しは楽しむ。
追い返せてよかった。
ฮะเออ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 
敵の勢いは弱まったみたい。
เอออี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 
銀平殿、今こそ好機です。
งะ
いざ、
これぞ無双。
呂布殿の来た道をたどり、
ไอ
敵陣へ切り込まん。
เออมาเด อืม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 
おや、
อาวุธเทพก็สู้ฮอนดาคณะกสือกูไม่ได้หรอก
お出ましかな。
มา
ここは私が相手をし。
เออองเมียวจิ เออเออเออเอาดิ
呂布殿の敵が一瞬で。
ให้มีองค์เมียวจิสิบคนก็สู้กูคนเดียวไม่ได้
でも、あの敵、普通の人じゃないよ。
เออเออเออ เอออย่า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 เออ
棺を乗せた人を倒せば消えるかも。
年寿の記憶に留め。頼んだぞ、
เรียบร้อย เปิดไหม
雪村殿、銀兵。
อย่าไปฝากมันเลยยูคิมุร่างกับกวนอิงผิงอะ
それまでこの地は必ず守り抜こう。
เมื่อวานไอ้เมื่อ part ที่แล้ว part ก่อนมันก็ไม่ช่วยเขา
彼らなどきっと道を切り開いてくれるでしょう。
ตรงนี้มั้ง
雪村たちであれば問題ありますまい。
เออออกมาเหอะมาช่วยกันอยู่ตรงนั้นไม่มีประโยชน์หรอก
我らは守備に専念しましょう。
私の術をこうもたやすく破るとはね。
แล้วกูต้องทำอะไรครับ
ここはひとまず引いておこう。
ผมทำอะไรไม่ได้เลยครับประตูไม่เปิดครับพี่ เออเท่านั้นแหละ
門が開いた。
เดี๋ยว
敵総大将を狙うは今。
อ้าว มันไปไม่ได้เหรอต้องเดินอ้อมเหรอล่ะ
どんな筋肉の人が出てきても
ได้ดิธนูเหรอ
力いっぱい頑張ります。
ธนูเหรอ ธนูเหรอ อย่าคิดว่ากูจะไม่ฆ่ามึงนะเอาลงมา
あれは見ていますよ。
อืม
あなたの厳しき武に
มัน ล็อกไว้อะ
愛がこもっていることを。
ไปเคลียร์บอสเลยแล้วกัน
もしやと思ったが、
มา
ペルセウス殿の姿はないな。
ใครนี่เหรอโลกิไหนขอดูหน้าหน่อย
ご無事であればいいが。
อ๋อเออ
ペルセウス殿？
君たちにはそう名乗っていた。ペルセウスはもうどこにもいない。私の名はロキ。君たちが力を借りているのはテュールとフレイヤ、私の仲間だ。
そんな。
おかげで我が主オーディンを招くことができた。
私たちを利用していたんですか？
役に立ってくれて心から感謝しているよ。
無事に決まってます。
อะไรเราเออเออเออ
ペルセウス殿がいつ帰ってきてもいいように
เออเออ
敵を追い払いましょう。
อืมอืมอืม
銀平殿、
เยี่ย
あなたの言う通りだ。
เออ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 
命に代えても
เออ เออเอ
この地を守り抜いてみせん。
อมา
ペルセウス殿が敵だったなんて
มา มามามาทำไมมึง
私たちずっと心配していたのに。
เลือดไม่ลดหืม
ああ。
เออ ถ้าเลือดไม่ลดมึงจะไปไหนก็ไป
君たちのもとで疑われずに去れた。
เออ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 
ラッキと一芝居打った。
จะไปไหนก็ไป
そちらにいた目的は、腕輪を
เออเออ
使わせるこ
เออ ไปไม่มีธุระอะไรกับ
と。すべての腕輪を見つけた時点で、
ตัวบั๊กเกมหรอกเว้ย
用は済んだからね。今日はただの挨拶。
เออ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 
この辺にしておく。
เออเออ ฆ่าไม่ได้ก็ไม่บอก
次に、
หืมหืมหืมแล้วยังจะหน้าด้านเดินมาหาอีกนะ
容赦はしない。
ฮะ
ペルセウス殿、
ฮะหายไปแล้ว
そんな。
โอ้ย
銀平殿、気を確かに。
มันเปิดแล้วไอ้สองตัวนั้น
今は敵に囲まれている。この死地を抜けねば。
ไปขับไปฆ่ากัน ตายซะเอง
これでは
ฮือ
総大将を撃つ策もならぬ。
ฮือ ฮือฮือ หลบอยู่ข้างบนหลบอยู่ข้างบนหลบอยู่ข้างบนอืมอืมอืม
残りは一層強まってしまう。あなた方はすでに
อืม
すでに我が術中。
เออ เออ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 
広大の名を知らしめるため
อ้าย
撃たれてもらいますぞ。
เออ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 
工場悪い
อ้า อะไรอู้อันติ
貴様ら
กูกดบ้าง
鬼神の娘が務めよう。
เออ
あなたを倒し、皆でこの地を脱してみせる。
อืมอืม ทุบเข้าไป อืมอืมอืมอ่า เออเออเออ
退路すら我々には残されていない。
เรียบร้อย
うろたえ者。
ลบหน่อย
門前の敵を撃てば
เยอะเหลือเกิน
血路は開けましょう。
แวะหน่อยก็แล้วกัน อ่า โอเค
門は開いたようです。先を急ぎましょう。
ไปนะ ทางไหนต่อจ๊ะ
逃げる。火種は完全にもみ消さぬ。
ใครคือบอสของด่านนี้ช่วยปรากฏตัวหน่อยได้ไหม มาแล้ว เย้
敵がたくさん。
เออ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 
忍びと賊が一斉に
เออ เออเออ
率いている者を倒せば皆散るかもしれません。
ไป อีอีอี
さすがです。
อีอี
あなたならばと思っておりました。
อี เออ
天に盾つき世を乱す火種。
อะไร ใคร เออใครจะหาเรื่องเงอโอ้โหโดนแล้วเนี่ยเออโอ้ย
出会ったことを後悔する。
อืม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  เออ
カン
เฮ้ย เออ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  อืดูเลือดมันลดเลย <laughs> นี่แรงนี่ท่าติแรงสุดแล้วนะ แต่เลือดลดก็จึ้งนึงฮอนด้ายังตีแรงกว่าเลย เอ้ย ให้มันน้อยๆหน่อย อืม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 เนี่ยเออ เออ
正攻法では勝てぬ。
เออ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  เอออ่ะอ่ะเรียบร้อย
勝ちにこだわる必要はない。
เราไป อ่า อ่าอ่าอ่า
忍びも賊も戦意を失ったようだ。
อ่า โอเค
あ、門が開いた。
มา
いろいろ残っていたみんなも撤退できますね。
เออ อืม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 
おお、道が開けたか。
เออ เออเออ
雪村殿に続き、
เข้ามาเลย
この地を脱するぞ。
ตรงนี้ยืนนิ่งกันเป็นหุ่นเลยนะ อืม
こに
เราไป เราไป
ようやく来たか。
อืมมาแล้ว
この正式を待たせるなんて
เออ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 
いい度胸。
伏兵か。
เออเออ
真田の槍で貫くまで。
อะไร
私だってもう伏兵くらいで驚きません。
เออ เอายัง เอายัง
この私こそ英才の誉れ高き将士だ。その記憶に刻みつけておく。
เรียบร้อย อืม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 ทำไมไม่ตายวะเฮ้ย
愛にあふれる技の数々。
หายไป เออเออเออ
私の経歴に傷をつけ
เออ เออ เออเออ
は許さん。
เยอะสร้าง
どうにか突破できたか。
はい、
มาแล้วจ้า
ちょっと体が痛いですけど。
อืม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 เออ
いかな窮地にも揺らがぬ心、
เออ เอา อืมอืมอืหืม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 เออเอา
見事ですよ。
ตีไม่โดน เออเออ อย่า เออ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  หมดแล้ว เอ้ยอีอีอีเออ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  หลบหน่อยจ้า โอเค
あら、
อื
ここまで逃げてくるなんてやるじゃない。
ม อืม เออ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 มาทำไมมาทำไมมาเดี๋ยวก็ตายอยู่ดี
ご褒美にいたぶってあげちゃう。
一体何を企んでいる。
อืม
してほしい。
ตาจี
オロチはこの世界にいるのか。
โดน
教えてあげない。
เออเออเออ
きっともうすぐ会わせてあげられるわ。
ฮือไปไหนเนี่ย
人使いの荒いことだ。
เออ เอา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 
呼ばれた以上、相手はするけど。
เออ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 
ここで強敵とは。
หลบไป
またあの人、
ฮือ
変な術を使われたらどうしよう。
ฮือ ฮือ ฮือฮือใครมาอีก
銀
เออ
雪村殿、
เออ เออเออ
皆のために
เออ
力を振り絞ってくれ。
ไม่ก็โอเมจิ
うろたえてはなりません。
อืมอืมอืม
美と愛の力を信じるの。
เออ เออเออ อึดนักใช่ไหมเออเออเออเนี่ยเนี่ย
記憶に。
อืมอืมอืม อะไรเล่า เออ มาดิ มามาดิ อ่า ตกไปโน่นอีก อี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  เออ อือฮึ
退路は確保できました。急ぎましょう。
เออ
あと少しです。みんなで頑張りましょう。
จำไม่ได้ว่าโชว์เหลือแค่เราสี่คน ห้าหกคน อืม
さすがです。
มีใครอีกไหม
あなたならばと思っておりました。
เราเข้า
どうにか脱することができたか。
เออจบแล้ว
我らの血は
ต้องให้เอาจริง
敵の手に渡ってしまったが。
私たちの居場所は他にもあります。
ช่วงต้นคลิปเอ่อน่าจะเห็นนะว่าผมเจออะไรมาบ้าง
仲間のみんなが無事ならそれで。
仲間か。ペルセウス殿。
เซสโด มันหักหลังเราไงเรา
要地は奪われたが、皆が無事でよかった。
เราเสียตำแหน่งสำคัญไปแล้วแต่ข้าดีใจที่ทุกคนปลอดภัย
信じられません。
ไม่อยากจะเชื่อ
ペルセウス殿、
ท่านเพอร์ซิอุส
ロキ殿が私たちを騙して、
ไม่สิ ท่านโลกิหลอกพวกเราอยู่
しかもアースガルツの腕輪を使わせていたなんて。
แถมยัง ใช้กำลังของชาวแอสการ์ดด้วย
私たちは
นี่เรา
オーディン降臨という目的を果たすための
เป็นเพียงแค่เบี้ยของแผนโอดิน
駒だったのですね。
ええ。
อืมแท้จริงแล้ว
彼は腕輪を世にばらまいて奪い合わせ、
เขากำจายกำลังไปทั่วกำไรไปทั่ว
ゼウスに対する危機感を煽り、
ทำให้เราต้องสู้เพื่อใช้กำไร
戦いを激化させた。
ทำให้เราต้องหวาดกลัวซุดมากขึ้น
戦いの中で強い決意を持たねば、
ยิ่งทำให้มีความขัดแย้ง เพราะกำไรจะตอบสนองกับการต่อสู้
腕輪は反応しませんから。
เฉพาะผู้ที่ถือครอง
一体
ที่มีความมุ่งมั่นและกล้าหาญ
どこまでが本当で
สิ่งที่เรา
どこまでが嘘だったのだ。
สิ่งที่พวกเขาพูดเป็นความจริงแค่ไหนมีเรื่องโกหกมากแค่ไหนกัน
それはわからない。だが
เราไม่มีทางรู้เลยสถานการณ์ยังไม่เปลี่ยนแปลง
オリンポスとアスガルズ双方が
แม้ว่าโอลิมปัสและแอสการ์ด
敵である状況に変わりはないだろう。
จะเป็นศัตรูของเราก็ตาม
情報の真偽はともかく、
ไม่ว่าข้อมูลของพวกเขา
アレスもロキも
จะเป็นความจริงหรือไม่ก็ตามทั้งแอเรียสและโลกิ
私たちと話し合う気などない。
ไม่ได้อยากจะคุยกับเราเลย
服従しなければ消される。
หากเราไม่คุกเข่าต่อหน้าพวกเขา
それだけだ。
เราคงถูกกำจัด นั่นก็คือทั้งหมดที่มี
確かにその通りですね。
ท่านพูดถูก
今は双方への守りを固めつつ、
เราจำเป็นจะต้องเพิ่มการป้องกันของเรา
ゼウス降臨を目指して戦い続けるしかありません。
ต่อพวกเขาทั้งสอง ในขณะที่ยังคงสู้เพื่อเรียกซุดมายังโลกใบนี้
ペルセウス殿、いえ、
ท่านเพอร์ซิอุส
ロキ殿、
ไม่สิ ข้าหมายถึง
またすぐに
ท่านโลกิ เราต้องสู้กันเร็วๆนี้ใช่ไหม
戦わねばならないのでしょうか。
อืม มิน่าล่ะไม่มีตัวเพอร์ซิอุสให้เล่น เพราะมันคือโลกินี่เอง เอ่อ โอเค ย่อย ขาย เอ่อ ไม่ไม่ขายอันนี้ เอ่อ อันนี้ย่อย อันนี้ขาย อันนี้เก็บไว้ อันนี้ขาย ขาย แล้วก็ขายให้หมด อืม อืม สีทอง อลามมาเชียว โอเค อันนี้เก็บไว้ เก็บไว้เดียววะ ย่อยบางกายแหละ อ่ะ หมด เรียบร้อย จบ มาดูสิ ด่านต่อไปเป็นยังไง
アレス軍の石田三成という将が
นายพลของกองทัพแอเรียส อิชิดะมิซึนาริกำลัง
連合軍の領地に迫っているようだ。
ปิดล้อมดินแดนของพันธมิตร
神々や秀吉の姿は見当たりません。
เราไม่เห็นเทพเจ้าหรือฮิเดโยชิ
敵は少数のようです。
มันเป็นเพียงกองกำลังเล็กๆเท่านั้น
妙ですね。
น่าแปลกนัก
左近殿は
ท่านซาคอน
三成殿が楽しそうではないと言った。
ท่านมิซึนาริ บอกว่าเขาไม่สนุกกับเรื่องนี้ หากเขาไม่อยากสู้
戦いが本意でないなら、
เขาก็ไม่น่าจะเคลื่อนไหว ถ้าหากไม่มีท่านฮิเดโยชิ
主である秀吉殿、
และเหล่าเทพเจ้า
そして神の目がないのに動くはずはない。
うーん、
อืม
ならば一体なぜ。
ตรงประเด็น แล้วทำไมเขาทำเช่นนั้น
うちの殿に何か考えがあるのは間違いない。
เขาคงมีแผนบางอย่างมันคงชัดเจนมาก
古の天才軍師にこんなことを言うのもなんですが、
ตอนนี้ กำลังพิจารณาว่าข้ากำลังพูดถึงใครอยู่
諸葛亮さん、
แต่จูกัดเหลียง
今回は一つ俺を信じて
ในกรณีนี้
指揮を預けちゃくれませんか。
ท่านไว้ใจข้าให้ข้าออกคำสั่งได้ไหม
そうですね。
อืม ก็ได้
わかりました。
あなたの軍略、
ข้าจะรอชม
期待していますよ。
กลยุทธ์ที่ท่านวางนะ อืม
戦場を混沌で染め上げてやろう。
อีกแล้ว มาบ่อยนะเราอะ โอเค เรามาดูความสัมพันธ์บ้าง ไม่ได้ดูนานแล้ว อืม ใครเดียบ อืม ตัวละครเพียบ นี่ ท่านนีวา เอา เดี๋ยวเดี๋ยว กดผิดล่ะ อ่า อ้าว ต้องกดปุ่ม
人間たちの記憶がないのは
สิ่งที่น่ารำคาญที่สุดคือมนุษย์ไม่มีความทรงจำเกี่ยวกับการผจญภัยครั้งก่อนของเรา
存外不便だな。
ジョカ様、
เจ้าค่ะ ท่านนีวา
私はやはり人間の皆様と
ข้าอยากจะทักทายพวกมนุษย์
昔の友として再会しとうございました。あの幼者との死闘を振り返ったり、
เหมือนกับเพื่อนเก่า ข้าอยากจะรำลึกถึงความจำในการต่อสู้ของพวกเรา
その後の皆様のご様子を伺ったり、
กับงูยักษ์ ดูเหมือนว่าทุกคนจะทำอย่างไรในช่วงเวลานั้น
久方ぶりの再会を楽しんでみたかったのです。
ดูว่าพวกเขาจะทำอย่างไร ตั้งตารออีกครั้งนั่นสินะ
そうだな。だが、そう悲観するな。
แต่ไม่ต้องท้อหรอก ถึงแม้
確かに、
เราจะต้องสูญเสียผูก
かつての絆は一度失われた。
พันธะผูกมัด แต่เราก็สร้างพันธะผูกมัดใหม่ได้นะ
それでも、また新たに絆をつなぐことはできよう。
ท่านหนีวา
ジョカ様。
มนุษย์สอนให้เรารู้จัก
せっかく人間たちに
สร้างมิตรภาพไม่ใช่หรือ
友の作り方を教わったではないか。
มันคงจะเป็นเรื่องเสียเปล่า
今度は自分からそれを試してみればいい。
หากเราไม่นำทักษะเหล่านี้มาปฏิบัติ เจ้าค่ะ
はい、
ขอบคุณค่ะ
ありがとうございます、
ท่านหนีวา
ジョカ様。
อืม จบ โอเค ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ยังไงชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ผมเดินไปเจอกันใหม่ part หน้าสำหรับวันนี้ไปละจ้า บ๊ายบาย